กราบเรียนท่านชูกันกรุงวงศาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนมเขต 4 รองประธานกรรมาธิการชายแดนและความมั่นคงแห่งรัฐ ประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูงท่านดร.ไพจิตร ศรีวรขานอดีตประธานคณะกรรมาธิการการปกครองสภาผู้แทนราษฎร ท่านปรีชามณีสร้อย นายอำเภอธาตุพนม ท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งท่านสว่างลำทองแขกผู้มีเกียรติและพี่น้องชาวตำบลพระกลางทุ่งที่เคารพทุกท่านครับกระผมนายสถานแสนสุขวันนี้ได้รับมอบให้เป็นพิธีกร ในงาน เที่ยวสงกรานต์ริมคลองบ้านท่าน้อยสำเรืององค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งในวันนี้ อันดับแรกขออนุญาตแนะนำแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมในวันนี้นะครับ ครับท่านแรกครับขออนุญาตแนะนำครับท่านชูกันกุลวงศาครับประธานในพิธีในวันนี้ครับท่านสสขวัญใจพี่น้องชาวจังหวัดนครพนม ท่านดร.ไพจิตร ศรีวรขานครับอดีตสสนครพนมของเราครับขวัญใจชาวอำเภอธาตุพนมของเรานะครับ ท่านปรีชามณีสร้อยนายอำเภอธาตุพนม ท่านสังคมแสนคำนายกอบต.โพนแพง ครับ มาร่วมกิจกรรมนะครับท่านศักดิ์วิวัฒน์คำป้องนายกอบต.หนองย่างชิ้น ท่านยุทธพงศ์สุวรรณพรหมสจ.นครพนมเขตอำเภอเรณูนครครับ คุณหมอนิยนุชสุวรรณพรหมคุณนายสจ.ไก่ครับ มาด้วยนะครับ ท่านสำริดนามโพชัยสจ.นครพนมเขตอำเภอธาตุพนมของเรานะครับ ท่านนิวัฒน์คำมงคุณ นายกอบต.อุ่มเม่ามาไหมครับเอามานะครับอยู่ท่านหลังครับ ท่านเสถียรฝาละมีครับนายกอบต.นาขามครับ ท่านนายกหมดหรือยังครับ ต่อไปครับท่านพันตำรวจโทพิษบูลมาศนอกสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.หลักศิลาครับ มาแทนผู้กำกับหลักศิลา ท่านมณิษฐ์แก้วมณีชัยผอ.โรงเรียนมลุกขานคร ท่านผอ.ตรีทิพย์วิโยผอ.โรงเรียนพระกลางวิทยาคาร มีใครครับ ทางทีมบริหารของเราครับท่านสว่างลำทองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งพร้อมทีมบริหารเลยนะครับแนะนำเป็นทีมเลย ครับท่านสงครามแก้วสว่างพร้อมชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านครับ ท่านทองม้วนกุจูประธานสภาพร้อมทีมสภาอบตพระกลางทุ่งครับ แนะนำเราเป็นเจ้าภาพนะครับแนะนำเป็นส่วนรวมกันแล้วกันครับสำหรับวันนี้จะเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับก็ขออนุญาต เจ้าที่เรา จัดสแตนให้เรียบร้อยนะครับเรียนเชิญท่านประธานในพิธีพร้อมแขกผู้มีเกียรติขึ้นสู่เวทีครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ เอาเด็กน้อยเขายกมานะซอยยกสแตนนะ สองคน ยกมาตรงกลางเลยตรงกลางเลย เด็กน้อยกับแต่เฮานี่ละ <laughs> ครับขออนุญาตลืมแนะนำทางเจ้าที่ประจำครับท่านชัยชาญธนทองปลัดอบตพระกลางทุ่งพร้อมข้าราชการทั้งหมดเลยนะครับ ลืมทางข้าราชการประจำเราผู้เป็นแม่งาน
ยังอยู่ บอกไม่ครับ ครับผมอยู่ร้านค้า แซ่บอยู่เลย มารับมาครับผม จะเล่นน้ำบอกคนสวย
เรียนท่านสุกันกุลวงศา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครพนมเขต 4 ประธานในพิธี ท่านไพจิตรศรีวรขาน อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครพนม ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม ท่านปรีชามณีสร้อย นายอำเภอท่าพนม หัวหน้าส่วนราชการ นายกองค์การบริหารส่วนตำบล ทุกตำบลกำนันผู้ใหญ่บ้าน ประธานสภาสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่ง ตลอดจนผู้เข้าร่วมงานทุกท่าน กับผม นายสว่างลำทองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่ง ในนามของผู้ดำเนินการจัดงาน งานสงกรานต์สำราญริมคลอง บ้านธาตุน้อยศรีบุญเรืองประจำปี 2568 ในวันนี้ เทศกาลสงกรานต์ถือเป็นประเพณี วันขึ้นปีใหม่ของไทย มาแต่โบราณเป็นประเพณีที่งดงามอ่อนโยน เอื้ออาทรและ เต็มไปด้วยบรรยากาศของความกตัญญูความสนุกสนาน ความอบอุ่น และให้เกียรติเคารพที่ซึ่งกันและกัน สะท้อนให้เห็นถึงลักษณะ ของความเป็นไทยได้อย่างชัดเจน โดยใช้น้ำเป็นสื่อในการเชื่อมสัมพันธ์ไมตรี ซึ่งเป็นงานประเพณีที่สำคัญของไทยเรา และเพื่อแสดงความเคารพ ต่อประเพณี และวัฒนธรรมของไทย งานสงกรานต์ริมคลองเป็นงานที่ รวมความสนุกสนาน และความเคารพต่อประเพณีและวัฒนธรรมของคนในชุมชน ได้มีที่พักผ่อน คลายร้อนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของครอบครัว ญาติพี่น้อง เราหวังว่าทุกท่านจะได้สัมผัสกับบรรยากาศ ที่สนุกสนานและอบอุ่นของงานนี้ ซึ่งวัตถุประสงค์ในการจัดงาน ในครั้งนี้เพื่อเป็นการอนุรักษ์และสื่อสารวัฒนธรรมประเพณี และส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ตำบลพระกลางทุ่ง เป็นการกระจายรายได้ให้กับชุมชน บ้านธาตุน้อยศรีบุญเรือง และได้ร่วม เฉลิม ฉลองการเริ่มต้นปีใหม่ไทยด้วยกัน ซึ่งปีนี้เป็นปีแรกที่ได้จัดการท่องเที่ยว งานสงกรานต์ สำราญริมคลองของพี่น้องชาวตำบลพระกลางทุ่ง ในโอกาสนี้ได้เวลาสมควรแล้ว กับผม ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีกล่าวเปิดงานสงกรานต์สำราญริมคลองบ้านธาตุน้อยศรีบุญเรืองประจำปี 2568 ขอกราบเรียนเชิญครับผม
เรียนท่านไพจิตรศรีวรขาน สส.พรรคเพื่อไทย ที่ปรึกษา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมช่วยคมนาคม ท่านนายอำเภอปรีชามณีไส้ นายอำเภอ อาราธพนม ท่านนายกสวัสดิ์ลำทอง ท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่ง ผู้มีความคิดกว้างไกลสับไวและพัฒนาตำบลพระกลางทุ่งอย่างได้มาทุกวันนี้ ท่านกำนันสงคราม ท่านสจ ทุกท่าน ท่านนายกอบต.และแขกผู้เกียรติโดยเฉพาะแล้วก็ ท่าน ผู้กับสภ.หลักศิลา และ ผู้อำนวยการสถานศึกษาทุกโรงเรียน ตลอดจนพี่น้องผู้รัก สนุกสนานรักความสามัคคี วันนี้ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธี งานสงกรานต์สำราญริมคลอง บ้านธาตุน้อยศรีบุญเรือง ประจำปี 2568 ประเพณีสงกรานต์เป็นประเพณีที่สำคัญของไทยเรามาตั้งแต่โบราณ วันขึ้นปีใหม่ไทย เป็นแสดงความเคารพต่อประเพณีและวัฒนธรรมของเรา ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ ผมขอชมเชยองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่ง โดยเฉพาะแล้วท่านนายกคณะบริหารคณะประธานสภา ได้เล็งเห็นความสำคัญ ของวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทย ของตำบลพระกลางทุ่งบรรยากาศการเล่นน้ำ คลอง คลายร้อนของคนในชุมชน ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่วัยรุ่นเด็ก ทุกช่วงทุกวัยได้มาร่วมกันทำกิจกรรม ช่วงเทศกาลสงกรานต์ ทำให้เกิดความอบอุ่นในครอบครัว มีความสนุกสนาน ชุมชนมีแหล่งท่องเที่ยว เพิ่มขึ้นไม่เสี่ยงกับอันตราย และเป็นการกระจายรายได้ให้กับ พี่น้องชาวตำบลพระกลางทุ่งและชุมชน ธาตุ น้อยศรีบุญเรือง ที่จะได้จำหน่ายสินค้าอาหาร ทำให้ชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้น นี่เป็นบ่งบอกที่ว่าเป็นนิมิตหมายอันดี แต่ก่อนประเพณีสงกรานต์มักจะเล่นกันใน ลำน้ำโดยเฉพาะแล้วหาดลำน้ำโขง แต่ปีนี้ไอเดียใหม่ของนายก องค์การบริหารส่วนพระกลางทุ่งนั้น ก็ขอชื่นชมทั้งคณะนะครับ ที่มองแล้วก็ไม่แปลกการสนุกสนานนั้นทำที่ไหนก็ได้ โดยเฉพาะแล้วเวทีอย่างนี้ ใจจริงแล้วผมอยากให้นายกจัดให้มีการแสดงทุกวันให้กับพี่น้องประชาชนได้ มาสนุกสนานทั้ง7 วัน และก็จะเป็นการดีที่สุดเลย เป็นการที่แสดงถึง การมีน้ำใจ ของคณะผู้บริหารต่อพี่น้องประชาชนคนตำบลพระกลางทุ่ง ผมขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมงานและขอบคุณคณะกรรมการที่จัดการ ทำงานอย่างหนัก เพื่อจัดงานขึ้นมา งานสงกรานต์ริมคลองเป็นงานที่ร่วม รวมความสนุกสนาน และความเคารพ ต่อและวัฒนธรรมของเรา ผมหวังว่า ทุกท่านจะได้สัมผัส กับการที่สนุกสนานและอบอุ่นอย่างของงานนี้ และได้ ร่วมเฉลิมฉลอง การเริ่มต้นปีใหม่ไทยด้วยกัน และขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้ง โดยเฉพาะแล้วท่านไพจิตร ศรีวรขาน ซึ่ง เป็นทั้งอาจารย์เป็นทั้งผู้ให้เกิดทางการเมืองของผม อีกคนหนึ่งก็คือท่านนายอำเภอปรีชาซึ่งเป็นนายอำเภอที่ปฏิบัติงานแล้วผู้บังคับบัญชายอมรับพี่น้องประชาชนยอมรับ มาเป็นพ่อเมืองของอำเภอท่าพนมก็คงจะ มีความสุขร่วมกันกับพี่น้องชาวท่าพนม และขอให้ท่านมีความสุขและความสำเร็จในชีวิตตลอดไป ด้วยความเคารพจากผม สุกันวงศา รองประธานคณะกรรมาธิการกิจการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทย ครับน้องครับสวัสดีครับ
ครับอันดับต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานครับได้ลั่นฆ้องเปิดงานครับ ครับ เดี๋ยวยกจังหน่อยเอาซอยผมยกเนี่ยยกผู้เดียวบ่ไหว เอายก สวดๆเลยครับพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ ครับต่อไปครับ ถ่ายภาพเดี๋ยวจะมอบปัจจัยกับท่านนายกศักดิ์วิวัฒน์กำป้องจะมอบเงินสนับสนุนครับท่านนายกสวัสดิ์รับนะครับรับซองนะครับ
นางรำเชิญด้านหน้าเลยครับมาถ่ายรูปด้วยเลยกันแล้วก็
ท่านศักดิ์วิวัฒน์กำป้องนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองย่างชิ้นสนับสนุนงานประเพณี ท่านสจ.สำริดนามโพชัยสนับสนุนงบประมาณครับ สันเสถียรฝาละเมนายกอบตนาขามครับสนับสนุนงานของเรา ท่านนายกนิวัฒน์ คำมุงคุณครับนายกอบตอุ่มเม่า ครับสนับสนุนงานของเรานะครับ ท่านสังคมแสนคำครับนายกอบตพลแพลงครับสนับสนุนงบประมาณ ช่วยงานสงกรานต์ ท่านสจ ยุทธพงศ์สุวรรณพรมครับสจไก่ครับสนับสนุนอยู่ตั้งหน้าครับ ท่านประธานในพิธีครับ ท่านจะสนับสนุนปัจจัยสนับสนุนงานด้วยนะครับท่านจูกันกุลวงศา สนับสนุนเป็นจำนวน 3,000 บาทปรบมือท่านนะครับ
ส
ท่านประธานในครับ
วดครับ
หมดเลยยังครับคนหมดตอนนี้ถ่ายภาพนะครับถ่ายภาพ
ท่านแขกผู้มีเกียรติขยับทางหน้านิดนึงนะครับแล้วก็นางรำเข้ามาถ่ายรูปด้วยกันครับ
ขยับ ท้องหน้า นางรำครับเดี๋ยวจะ
มาถ่าย
รำเปิดฟอร์เนี่ยรับโค้งกับแขกผู้มีเกียรตินะครับสักครู่เดี๋ยวถ่ายภาพเสร็จ
นั่งไหมนั่งไหม นั่งสวยๆนางรำนั่งสวยๆโอ้ยภาพงามๆเลยนี่
โอ้เดี๋ยวครับเดี๋ยวถ่ายภาพก่อน
เรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติข้างบนถ่ายภาพเลย
เชิญ ตัวแทน กลุ่มลายแดนและกลุ่มสีโคตรบูรณ์นะครับขึ้นรับรางวัลบนเวทีครับกับท่านประธานครับ
เอาถ่ายรูปสักบาทสักคนครับเพิ่นว่า ถ่ายรูปสักคนเพิ่นว่า <laughs> ถ่ายรูปถ่ายรูปภาพสวยๆช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับภาพนี้ให้มันออกไปทั่วประเทศทั่วโลกเลยนะครับไปเพจองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งนะครับ Facebook กดไลค์กดแชร์ท่านที่ไลฟ์สดท่านที่ มี อะไรดีๆก็แชร์ให้พี่น้องได้ดูนะครับว่าตำบลพระกลางทุ่งจัดงานสงกรานต์ยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับ สดๆ เอาลายแดนขึ้นไปรับรางวัลจากคนผู้หนึ่งตัวแทน
รายรับ
เดี๋ยวแล้วลำวงต่อ
กลุ่มสตรีครับกลุ่มละคนครับขึ้นมารับรางวัลครับ
สองท่านเลยครับ
จากท่านประธาน เชิญครับ เดี๋ยวให้ ตั้งตัวแทนกลุ่มขึ้นมารับรางวัลครับ จากท่านชูกันกุลวงศาประธาน เอากล้องถ่ายภาพ
สวดๆเดี๋ยวท่านชูกันมอบพิเศษนะครับกระเป๋าของท่านเองนะครับกระเป๋าหนาขนาดนี้เหมือนโอ้ยใบพันเฮียนี่
ต้องขอบคุณท่านประธาน ในพิธีอย่างสูงนะครับท่านชูกันกุลวงศามอบรางวัลให้กับนางรำของเรานะครับ
โอ้ย ใจสปอร์ต บ่มีซองแล้วว่าเอาเงินสดนี่แหละเพิ่นว่า โอ้ยขอบเอิกขอบใจเด้อครับท่านชุสส
ต่อไปครับเป็นระ วงเปิดฟอร์ของทีม
นางรำมาโค้งแขกผู้มีเกียรตินะครับนางลมมาลำมาเลยครับมา
แขกผู้มีเกียรตินะครับ ระวงสงกรานต์นะครับเรียนเชิญท่านประธานพร้อมแขกผู้มีเกียรติครับ
หน้าเวทีนะครับ ครับเชิญ
โค้งกับสาวรำของเราครับ
เอาดีเจเชิญ นางรำเสร็จหรือยังไปโค้งประธานไปลำวงในรอบนี้ ทางนี้ทางนี้หน้าเวทีเลย
หน้าเวทีครับหน้าเวทีโค้งแขกผู้มีเกียรติครับ
หน้าเวทีสร้างภาพสร้างภาพ